ใช้ชีวิตยังไงในยุคโควิดอ่าหลายคนน่าจะคุ้นชินกับคำว่า new normal ใช่ไหมคะ จริงๆก็อยากจะบอกว่าตอนนี้คือมันไม่ใช่ new normal แล้วนะจ๊ะ มันเป็นโควิด normal แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่คุ้นชินกับการใช้ชีวิตในยุคนี้เนี่ย คุณต้องรีบปรับตัวโดยด่วน และที่สำคัญนะคะ จริงๆ ยุคนี้เป็นยุคที่ดีนะ เป็นโอกาสทองนะ เป็นแบบหลายสิ่งที่แบบสามารถเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่เคยแบบ เอ่อไม่มีรายได้สร้างรายได้ได้แบบ ถล่มทลายจนแบบเรียกว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆเลยก็ยังมีนะคะสำหรับตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นมา วิกฤตเป็นโอกาส เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุข ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอปัญหาให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสทองที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณและพัฒนาให้มันดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่คุณจะต้องเตรียมตัวหรือว่า up skill ของตัวเองเอาไว้บ้าง อ่า บางคนอาจจะยังไม่เกิดปัญหา คุณอาจจะรู้สึกแบบเออ ก็ยังชิลๆอยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ปัญหามาปุ๊บ คุณอาจจะตกใจ อ่า แต่ถ้าคุณเตรียมตัวเอาไว้บ้าง หรือคุณฝึก skill ใหม่ๆ สำหรับยุคนี้ อะไรที่เขาต้องใช้โซเชียลมีเดีย การตลาด marketing ออนไลน์อะไรเงี้ย คุณรีบฝึกไว้บ้างก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอให้แบบเอ่อโรงงานปิดก่อน หรือบริษัทปิดตัวแล้วค่อยมานั่งหาว่าจะทำอะไรเพิ่ม เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่คุณสามารถจะทำงาน ออนไลน์ควบคู่กับงานประจำของคุณไปได้ แค่นั้นเลยค่ะ นี่คือ new normal ที่ไม่ norm ที่ไม่ new แล้ว มันจะเป็น normal แล้ว ถ้าคุณยังมีงานแค่อันเดียว ยังมีงานแค่แบบรายได้หลักอันเดียวเนี่ย คุณเริ่มเอาแล้วนะจ๊ะ คุณจะอยู่ไม่ได้นะสำหรับยุคนี้ เพราะฉะนั้นรีบไปเตรียมตัวของตัวเองค่ะว่าเราควรจะเพิ่ม skill ด้านไหนและเตรียมพร้อมที่คุณจะสร้างรายได้เสริมของคุณอีกหลายๆทาง อ่า นี่คือ normal covid นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย